จากธนาคารกรุงเทพเวอร์ชั่นใหม่เข้าใจคุณมากกว่าเดิม King Power เมืองไทยประกันชีวิต อยากโอนเงินไปต่างประเทศก็ง่าย ราวกับวาร์ปได้ กับกรุงไทยวาร์ปบริการโอนเงินต่างประเทศอัจฉริยะ ผ่านแอปกรุงไทย Next แอปธนาคารเดียวได้เรทแลกเงิน สุดพิเศษถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขณะนี้เวลา สิบหกนาฬิกาเก้านาทีนะครับ วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายการส่องเศรษฐกิจนะครับ กระจายเสียงทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย คลื่น FM เก้าสิบเจ็ด เมกะเฮิรตซ์ ดำเนินรายการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ สำหรับวันพุธนี้ดำเนินรายการโดยผมนายยศศิริ มิตรไพบูลย์ครับก็เดี๋ยวคลุกคลักเล็กน้อยนะครับ มักจะมีอะไรคลุกคลักเล็กน้อยเกือบทุกวันเนาะ เพราะว่าทำอยู่คนเดียวนะ บางทีอะไรต่ออะไรมันก็ไม่ ไม่ใช่จะสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ท่านผู้ฟังอย่างที่ว่านะครับ สามารถที่จะไปรับฟังรับชมได้นะครับ ทาง YouTube นะครับ โดยผมเอาลิงก์ไปแปะไว้ใน Facebook หน้ารายการส่องเศรษฐกิจนะครับ และในกลุ่มของรายการส่องเศรษฐกิจนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูตลาดหุ้นก่อน ตลาดหุ้นไทยนะ ก็ปรับตัวสูงขึ้นดีต่อเนื่องหลายวันแล้วนะนะครับ ก็อันนี้เป็นไปตามตลาดในต่างประเทศนะครับ เราไปดู เราไปดูอะไรก่อน เราไปดู ไปดูตลาดหุ้นก่อนละกัน กำลังวิ่งดีนะครับ ตลาดหุ้นไทยนะครับ ตอนนี้บวกอยู่ สิบเอ็ดจุดสองเก้า จุดนะครับ อยู่ใกล้จุดสูงของวันนะครับ จุดสูงของวันนี้บวก สิบสี่จุดหนึ่งหนึ่ง จุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยหนึ่งจุดศูนย์เก้า จุด แตะ หนึ่งพันหกร้อย ได้แล้วนะครับ ต่ำสุดของวันนะครับ บวกไป หนึ่งจุดสามเก้า จุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปดจุดสามเจ็ด จุดนะครับตอนนี้นะครับ บวก สิบจุดสามสี่ จุด อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดสามสอง จุด แตะ หนึ่งพันหกร้อย แล้วถอยลงมานะครับ บวกขึ้นไป ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หุ้นปรับตัวสูงขึ้นไปทั้งหมด เก้าร้อยหกสิบเอ็ด บริษัท ปรับตัวลดลงไป เจ็ดร้อยสี่สิบแปด บริษัท และไม่เปลี่ยนแปลง ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด บริษัทนะครับ ก็มูลค่าการซื้อขายจนเข้ารายการเราตอนนี้ แปดหมื่น ล้าน แปดหมื่นห้าร้อยสอง ล้านบาทแล้วนะครับ น่าจะแตะแสนล้านได้นะครับ วันนี้ เดี๋ยวไปดู ไปดูกราฟก่อนนะครับ กราฟนะฮะตลาดหุ้นไทยนะครับ กราฟวันนี้นะครับ ก็ เปิดตลาดมาก็พุ่งสูงขึ้นไปเลย เปิดตลาดค่อนข้างเร็วนะวันนี้เก้า เก้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีก็เปิดตลาดแล้วนะครับ พุ่งขึ้นไป หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบหกจุดเก้าแปด จุดนะครับ เสร็จแล้วก็พุ่งสูงขึ้นแหลมเฟี้ยวเลยต่อเนื่องนะครับ มีลดลงมาเล็กน้อย แต่ว่าก็ ก็ยังปรับตัวแบบเป็น แหลมเฟี้ยว <laughs> ขึ้นไป หลายๆขยักนะครับ ไปทำจุดสูงของช่วงเช้านะครับ ช่วงเวลา สิบนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดสามเก้า จุด แล้วถอยลงมาค่อนข้างแรง แต่ก็ยืน ยืนอยู่ในแดนบวกนะครับ ไปทำจุดต่ำในช่วง ช่วงของวันเลยนะครับ อยู่ที่ ช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ อย่างที่ว่า หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปดจุดสามเจ็ด จุดนะครับ จุดต่ำของวันก็ยังบวก หนึ่งจุดสามเก้า จุดนะครับ เสร็จแล้วก็ปรับตัวสูงขึ้นไปปิดตลาดช่วงเช้านะครับ ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสองจุดเจ็ดศูนย์ จุด เปิดตลาดช่วงบ่ายมานะ ถอยไปนิดนึงแล้วก็ปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องนะครับ ที่ทางแนวโน้มเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ <coughs> โดย ไปทำจุดสูงของวันเรื่อยๆ เดี๋ยวผมขออัพนิดนึง เอ่อ ตลาดมันเปลี่ยนเร็วนะครับ จุดสูงของวันเมื่อกี้นี่เองนะครับ ช่วง สิบหกนาฬิกาประมาณ สี่โมงเย็นนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยหนึ่งจุดศูนย์เก้า จุดนะครับ เสร็จแล้วปรับตัวลดลงมาเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้ก็ยังบวกสูงอยู่นะครับ จุดสูงสุดของวันอย่างที่ว่าบวก สิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง จุดนะครับ ตอนนี้อยู่ที่บวก ทนโทษนะครับ จุดสูงสุดของวันบวก สิบสี่จุดหนึ่งหนึ่ง จุดนะครับ จุดในขณะนี้อยู่ที่บวก สิบเอ็ดจุดห้าเจ็ด จุดนะครับ บวกไป ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปดจุดเก้าศูนย์ จุด บวก สิบเอ็ดจุดเก้าสอง แล้วนะครับ มูลค่าการซื้อขายอย่างที่เราพูดเมื่อกี้เนี่ย แปดหมื่น กว่าล้านนะ ตอนนี้ แปดหมื่นหนึ่งพัน ล้านแล้ว ขึ้นมาอีก หนึ่งพัน ล้านแป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตลาดในต่างประเทศว่าเขามีผลงานยังไงกันบ้างนะครับ ในช่วงข้ามคืนที่ผ่านมานะครับ ตลาด Wall Street นะครับ ดัชนีดาวโจนส์บวกขึ้นมาได้เล็กน้อย ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบหกจุดสองหก จุดนะครับ ส่วน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ บวกไป ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบหก จุดนะครับ NASDAQ บวกไป ศูนย์จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสิบเก้า จุดนะครับ เออ เดี๋ยว ผมขอดึงมาดูนิดนึง เออ เออ ตัวเลข ตัวเลขสถิติที่มันขึ้นเรียลไทม์ใน YouTube มันไม่ค่อยถูกนะฮะ ก็ เอ่อ แต่ว่าผมเปิด ผมเปิดให้ อ่า ไปแชทได้เรียลไทม์นะครับ มีท่านผู้ฟังหลายท่านบอกว่าทำไมไม่เปิดให้ เปิดให้แล้วไม่เห็นมีใครมาแชทเลย <laughs> นะ ก็ เอ่อ ก็เปิดให้บอกให้เปิด เปิดไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ แล้วแต่ว่าท่านอยากจะติชมถามอะไรหรือพูดอะไรก็ได้ ก็ได้นะครับ ผมคอยอ่านอยู่ทางนี้แล้วกัน <coughs> ไปดูตลาดยุโรปนะครับ ฟุตซี่ร้อยของอังกฤษบวกไป ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แดกเยอรมันลบไป ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อ ฝรั่งเศสนะครับ ซี เอ ซี สี่สิบบวกไป ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม ตลาดหุ้นในอเมริกาใต้ก็ส่วน ส่วนใหญ่ลบฮะ แต่ว่าก็มีอาร์เจนตินาบวกไป สามจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เอ่อ ยุโรปส่วนใหญ่บวกเลยนะครับ มีอิตาลีลบไป ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อ สวิตเซอร์แลนด์ลบไป ศูนย์จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ส่วนใหญ่บวกนะครับ ไปดูภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะครับ ออสเตรเลีย เอ เอส เอ็กซ์ สองร้อย นะครับ บวกไป ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนนิวซีแลนด์ เอ็น แซด เอ็กซ์ ห้าสิบ Gross นะครับ บวกไป ศูนย์จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ จีนนะครับ เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตนะครับ บวกไป ศูนย์จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ เอ่อ ซี เอส ไอ สามร้อย นะครับ เอ่อ Blue Chip ของจีนบวกไป ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ฮั่งเส็งฮ่องกงนะครับ ลบไป ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ อินโดนีเซียนะครับ จาการ์ตาคอมโพสิตบวกไป ศูนย์จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เซ็นเซ็กของอินเดียบวกไป ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ญี่ปุ่นนิเคอีสองสองห้า ลบนิดหนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนโทปิกก็บวกนิดหนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาเลเซีย เค แอล ซี ไอ บวกไป ศูนย์จุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟิลิปปินส์คอมโพสิตบวกเยอะ สองจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สเตรทไทม์สิงคโปร์บวกไป ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ คอสปีเกาหลีใต้บวก ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คอสแดกบวก ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ไต้หวันนะครับบวกไป หนึ่งจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ไต้หวันบวกมากสุดนะครับ เอ่อ กลับไปดูเซ็ตไทยนิดนึงนะฮะ เซ็ตไทยตอนนี้ยังบวกได้ สิบเอ็ดจุดเก้าหก จุดนะครับ บวกไป ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เท่าเดิมนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปดจุดเก้าสี่ จุดนะครับ มูลค่าการซื้อขายขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วนะครับ แปดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาทนะครับ อืม ก็ ก็ยังวิ่งสูงอยู่นะครับ ใกล้จุดสูงของวันอยู่นะครับ เอ่อ เดี๋ยวเราไปดู ภาพรวมนิดนึงนะครับ ภาพรวมอันนี้นะครับ อืม อันนี้จากฮ่องกงประเทศจีนนะครับ บอกตลาดหุ้นสามารถคงการปรับตัวสูงขึ้นเอาไว้นะครับ จากความกังวลที่ลดลงไปในเรื่องเกี่ยวกับการปรับลด คิว อี ของแบงก์ชาติอเมริกันนะครับ ตลาดกำลังรอคอยการกล่าวสุนทรพจน์ของนายพาเวลนะครับ อย่างที่เราพูดกันสองวันที่ผ่านมานะครับ ตอนแรกจะไปจัดกันแบบว่าไปเป็นตัวเป็นๆนะไปประชุมที่แจ็คสันโฮลนะครับ ที่ไวโอมิง นะครับ เสร็จแล้วตอนหลังก็จริงๆก็เป็นเทคนิคนะครับ คือเขาเปลี่ยนมาตรวัดนะครับของการระบาดของเชื้อไวรัสที่เคาน์ตี้ที่เขาจัดเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วก็เลยทำให้ อพอ เปลี่ยนมาตรวัดแล้วเนี่ยไปใช้ตัววัดของ ซี ดี ซี นะครับของคณะกรรมการป้องกันโรคติดต่อของสหรัฐ แล้วเนี่ยมันกลายเป็น highest alert นะฮะคือระดับสูงสุด คือพอระดับสูงสุดเนี่ยเขาห้าม <laughs> ห้าม ห้ามชุมนุมอ่ะ ห้ามพบปะกันในที่สาธารณะนะครับ ของผู้คนที่ไม่ได้อยู่ในครอบครัวเดียวกัน คือไม่ใช่ immediate family นะฮะ ฉะนั้นมันก็เลยเป็นการประกาศห้ามเฟดไม่ให้ประชุมด้วย ไม่ให้เฟดจัดการประชุมนะฮะ เฟดก็เลยไม่ได้จัดการประชุม นะครับ เออซึ่งก็แปลกดีเฟดก็ต้องทำตามเขานะ จริงๆ เพราะว่ามันมันก็เป็น เป็นกฎระเบียบของจริงๆ แค่ county เองนะ county นี่ county นี่ เออแต่ county ใหญ่กว่าเมืองนะฮะ county มีหลายๆเมือง เอ่อเทียบกับไทยนะ county น่าจะเป็น อำเภอนะ แล้วมีหลายๆตำบลหลายๆหมู่บ้านอยู่ในนั้นนะครับใน county หนึ่งเนี่ยอาจจะมีเมืองสักร้อยเมือง county มันก็ไม่เล็กนะ แล้วรัฐก็มีหลายๆ county ว่างั้นเถอะนะฮะ ไม่รู้จะแปลภาษาไทยว่าไงภาษาไทยไม่มีนะน่าจะเป็นอย่างที่ว่านะฮะก็เป็นอำเภอมีหลายตำบลมีหลายหมู่บ้านว่างั้นเถอะนะครับเออในภาพรวมนะครับบอกตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียคงการปรับตัวสูงขึ้นได้ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเร็วๆนี้ในวันพุธ นี้นะครับหลังจากที่มันถล่มลงไปในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับตลาดหุ้นต่างๆในโลกก็ฟื้นตัวขึ้นได้รับแรงหนุนจากปัจจัยประกอบกันระหว่างข่าวในเชิงบวกเกี่ยวกับวัคซีนสำหรับเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และความกังวลที่ผ่อนคลายลงไปในเรื่องเกี่ยวกับการลดมาตรการกระตุ้นด้านการเงินของแบงก์ชาติอเมริกัน นะครับก็สองอย่างนะครับ คือเอ่อเรื่องโควิดจริงๆแล้วเนี่ย คือถ้าถ้ายอมรับว่าตัวเลขที่มีการรายงานออกไปมันถูกในโลกเนี่ย รวมทั้งของประเทศไทยด้วยนะครับตัวเลขรายงานผู้ติดเชื้อโควิด เอ่อสิบเก้า ของประเทศไทยมัน จริงๆแล้วคือมันเพิ่มขึ้นในอัตราที่น้อยลงอะนะฮะแต่ว่า แต่ว่ามันก็ยังเพิ่มขึ้นอยู่คือต่ำกว่า สองหมื่น ว่างั้นเถอะ <coughs> วันนี้นะฮะประเทศไทยนี่ขึ้นอันดับสามสิบสองแล้วนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ท่านผู้ฟัง เอ่อทาง YouTube ดูนะครับประเทศไทยเนี่ยอันดับสามสิบสองแล้วนะครับจำนวนผู้ติดเชื้อรายวันนะครับเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยสิบเจ็ด คนนะครับผู้เสียชีวิตเพิ่มสองร้อยเก้าสิบเจ็ดคนนะครับทำให้ผู้เสียชีวิตสะสมในประเทศไทยนี่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดสิบห้า คนแล้วนะครับผู้ติดเชื้อสะสมนี่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองพันสามร้อยหกสิบแปด คนนะครับก็ล้าน พึ่งล้านไม่เท่าไหร่นะเพิ่งถึงล้านคนไม่เท่าไหร่ตอนนี้ล้านหนึ่งแสนแล้วแล้วก็ไต่ระดับนะครับแซงโรมาเนียไปเรียบร้อยนะครับอย่างที่เราบอกบอกเมื่อวานนี้ทีนี้เนี่ยพรุ่งนี้น่าจะแซงสวีเดนนะ คำถามคือจะขึ้นเลขสองเมื่อไหร่ทีนี้เนี่ย มันจะหมายถึงว่าไปอยู่อันดับที่ยี่สิบกว่าเมื่อไหร่นะครับซึ่งถ้ามองขึ้นไปข้างบนนะครับประเทศมาเลเซียอยู่อันดับ ยี่สิบห้าฟิลิปปินส์อยู่ที่ยี่สิบเอ็ดคือถ้าถ้าแซงสองประเทศนี้เนี่ย มันก็น่าจะกลัวมากน่ากลัวมากแต่นะครับถ้าเผื่อแซงประเทศอินโดนีเซียซึ่งอยู่อันดับสิบสามของโลกนะ เอ่อซึ่งจำนวนผู้ติดเชื้อสะสมเขาสี่ล้านกว่าคนเนี่ย มัน มันจะเป็นภาวะวิกฤตมากเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยอินโดนีเซียก็ถูกประกาศว่าเป็นศูนย์กลางการระบาดของเชื้อไวรัสในภูมิภาคเอเชียเลยนะฮะซึ่งจำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสเขาเยอะมากถ้ามองดูโอเคประชากรเขาเยอะแหละนะฮะอินโดนีเซียเนี่ยดูอันนี้มันค่อนข้างดีนะเราไปดูได้ประเทศอินโดนีเซียเนี่ยมีประชากรเป็นอันดับสี่ในโลกนะฮะ จีนอันดับหนึ่งอินเดียอันดับสองนะครับสหรัฐอันดับสามอินโดนีเซียอันดับสี่ปากีสถานอันดับห้าประเทศไทยเนี่ยอยู่ในอันดับที่ยี่สิบของโลกนะฮะทีนี้เนี่ย แล้วแล้วแล้ว <laughs> จำนวนผู้ติดเชื้อสะสมเราจะขึ้นไปถึงอันดับที่ยี่สิบหรือเปล่าอันนี้ก็น่ากลัวคือคือ <coughs> แต่ว่าแต่ว่าถ้าเผื่อมองอย่างเป็นธรรมนะ <coughs> ไอ้เชื้อไวรัสสายพันธุ์ เดลต้าเนี่ย มันแพร่ระบาดในหลายประเทศในโลกอะนะฮะแล้ว แล้วจำนวนผู้ติดเชื้อ ในโลกเนี่ยมันก็กลับมาเยอะขึ้น มากพอสมควรในโลกนะฮะอันนี้พูดถึงทั้งในประเทศสหรัฐอเมริกานะฮะไปดูสหรัฐอเมริกาเมื่อวานนี้เนี่ยคือจำนวน การเพิ่มของผู้ติดเชื้อ รายวันในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย นะฮะเมื่อวานนี้เนี่ยเพิ่ม หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อยสิบเก้า คนนะฮะเมื่อวานซืนเพิ่ม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันแปดสิบ คนมันเพิ่มขึ้นในอัตราที่เร่งสูงขึ้นนะฮะ ผมจำไม่ได้แล้วแต่ผมคิดว่าช่วงพีคสหรัฐเนี่ยเพิ่มขึ้นวันละ สองแสน เหยียบ สามแสน คนนะฮะในในช่วงที่เพิ่มขึ้นสูงมากๆเนี่ย ทีนี้เนี่ยช่วงนี้เนี่ยมันเหมือนจะกลับมาหรือเปล่าซึ่งประเด็นในเรื่องการระบาดของเชื้อไวรัสเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบนะครับซึ่งทำให้ตลาด นะครับมีการคาดการณ์ว่านะฮะเฟดนะครับหรือธนาคารกลางสหรัฐนะครับในระหว่างการประชุมนะงานสัมมนาประจำปีที่แจ็คสันโฮลไวโอมิงนะครับซึ่งจะเริ่มต้นในวันศุกร์เนี่ยนะฮะในช่วงต้นนี้ก็คิดว่าเฟดอาจจะมีการประกาศเรื่องกรอบเวลาในการปรับลด คิว อี นะครับก็ คือการซื้อพันธบัตรรายเดือนของเฟดซึ่งอยู่ที่ระดับ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐต่อเดือนตอนนี้เนี่ย นะฮะอาจจะไปประกาศในช่วงนั้นแต่ทีนี้เนี่ย ปัจจัยที่ทำให้เฟดเนี่ยเปลี่ยนการประชุมไปเป็นออนไลน์ทำให้ตลาดคิดว่า ไอ้เชื้อไวรัสสายพันธุ์เดลต้าเนี่ย มัน ส่งผลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้แม้กระทั่งเฟดเองต้องเปลี่ยนการประชุมไปเป็นออนไลน์เหมือนปีที่แล้ว นะฮะเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะส่งผลกระทบต่อแผนการการปรับนโยบายการเงิน นะฮะไปสู่ภาวะปกติของเฟดนะครับซึ่ง ในช่วงต้นเนี่ย นะฮะในขณะที่ตลาดกำลังคาดการณ์ว่าเฟดเนี่ยอาจจะมีการลดคืออันนี้ไม่ได้มองว่ากลไกหรือพื้นฐานเป็นยังไงแต่มองว่าทิศทางของนโยบายการเงินของสหรัฐเนี่ยถ้าไปสู่ทิศทางกลับสู่ภาวะปกติซึ่งมันก็หมายความว่ามันเข้มงวดมากขึ้นจากปัจจุบันซึ่งผ่อนปรนมากเนี่ย นะฮะมันก็ <coughs> ผลักดันทำให้ ความน่าดึงดูดของการไปลงทุนในสินทรัพย์ในประเทศสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะยิ่งในเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐมันสูงขึ้นซึ่ง ตอนนี้เนี่ยเงินดอลลาร์สหรัฐมี สถานะเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยด้วยนะฮะทีนี้เนี่ยถ้าเผื่อทิศทางนโยบายการเงินเขาเข้มงวดนะฮะมันก็จะทำให้กระแสเงินมันไหลเข้าไปในสหรัฐ ถ้าเรามองกลับกันนะฮะในช่วงของการผ่อนปรนเนี่ยการทำ คิว อี การทำอัตราดอกเบี้ยนโยบายใกล้ศูนย์อะไรพวกนี้นะอัดเงินเข้าไปสภาพคล่องมันเยอะๆรวมทั้ง มาตรการผ่อนปรนทางด้านการคลังที่มีการอัดเงินออกมาแล้วประมาณหกล้านล้านเหรียญสหรัฐเนี่ย มันมันก็ทำให้เม็ดเงินเนี่ยมันไปวิ่งหาผลตอบแทนที่สูงกว่า นะฮะซึ่งในประเทศที่มีความมีมีความเสี่ยงสูงกว่าผลตอบแทนก็สูงกว่านะครับทีนี้เนี่ย เม็ดเงินก็ไหลออกนอกประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างว่านะครับสภาพคล่องไปหา higher yield คือผลตอบแทนที่สูงขึ้น แน่นอนที่สุดมันก็มาในในตลาดประเทศไทยด้วยทีนี้ถ้าเผื่อมองว่า ทิศทางมันกลับกันเช่นนโยบายทางการเงินเปลี่ยนเป็นเข้มงวด เม็ดเงินก็จะไหลกลับเข้าไปในสหรัฐอเมริกาซึ่งเราก็เห็นว่า ในช่วงที่ผ่านมามันก็ทำให้ตลาดหุ้นไทยถล่มลงไปแหละว่างั้นเถอะในขณะที่ตลาดเนี่ย ตลาดหรือนักลงทุนต่างๆในโลกเนี่ยมีการคาดการณ์ว่าจะเกิดการปรับนโยบายการเงินให้เข้มงวดมากขึ้นในสหรัฐเข้มงวดจากผ่อนปรนนะคือคือมันก็ไม่ใช่เข้มงวดมากขึ้นมันน่าจะเป็นเข้าสู่ภาวะปกติเป็นกลางมากขึ้นเออจากผ่อนปรนเป็นกลางเนี่ย ทีนี้เนี่ย เอ่อพอเขาคิดว่า มันจะไม่เกิดขึ้นเนื่องจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าเนี่ย มันก็ทำให้กระแสเม็ดเงินมันไหลกลับมาเราก็เห็นตลาดหุ้นไทยขึ้นตอนนี้เนี่ยเราก็เห็นบทเรียนแล้วว่า แล้วถ้าเผื่อมันเกิดขึ้นจริงๆซึ่งมันจะเกิดขึ้นน่ะนะครับ ไม่ทางใดทางหนึ่งก็ต้องเกิดขึ้นคือการปรับ นโยบายการเงินเข้าสู่ภาวะปกติในสหรัฐ นะฮะสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็คือก็คืออย่างว่ากระแสเงินเม็ดเงินไหลออกจากกลุ่มประเทศตลาดเกิดใหม่โดยเฉพาะยิ่งประเทศประเทศที่ยังคงมีภาวะปัญหาของการระบาดของเชื้อไวรัสอยู่นะครับก็ประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในประเทศนั้นนะทีนี้เนี่ย อันนี้มันเหมือนการซ้อมรบอ่ะ <laughs> ทีนี้ถ้าเผื่อวันศุกร์นี้เกิดพลิกความคาดหมายว่านายพาเวลประกาศกรอบของการลด คิว อี ขึ้นมาเราจะเห็นภาวะปั่นป่วนนะฮะแต่ว่าถ้าเผื่อเขาประกาศวันศุกร์นะมันก็คงไปปั่นป่วนวันจันทร์นะฮะทีนี้วันจันทร์ของของไทยนะฮะทีนี้เราก็คงต้องตามดูต่อไปนั่นคือทิศทางที่มองดูนะครับดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ Asia Pacific ไม่นับรวมประเทศญี่ปุ่นนะครับล่าสุดถอยลงไปเล็กน้อยนะครับหลังจากแต่ก็ยังคงปรับตัวสูงขึ้นไปแล้ว สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จนถึงขณะนี้ในสัปดาห์นี้นะครับดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ Asia Pacific ไม่นับรวมประเทศญี่ปุ่นเนี่ยตกลงไปสู่ระดับต่ำสุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ในช่วงปลายสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับ ก็ก็อย่างที่ว่าเนี่ยพอการคาดการณ์ ของการปรับนโยบายการเงินเข้าสู่ภาวะปกติมากขึ้นนะของเฟดเนี่ยเม็ดเงินก็ไหลออกนะครับทีนี้ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเนี่ยเป็นภูมิภาค ที่ที่มีการระบาดของเชื้อไวรัสสายพันธุ์เดลต้าสูงนะครับเพราะฉะนั้นสภาพคล่องมันก็เหมือนกับไหลกลับไปในขณะที่ การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจในสหรัฐกับยุโรปมันดีกว่านะฮะทีนี้ทีนี้เนี่ยอันนี้เพียงแต่ว่า เพียงแต่ว่าเขาคาดการณ์ว่าจะไม่ปรับนโยบายการเงินเข้าสู่ภาวะปกติมากขึ้นในสหรัฐเนี่ยนะฮะเม็ดเงินมันก็ไหลกลับมา ทีนี้ลองลองนึกภาพต่อไปเนาะถ้าสมมุติว่า เอ่อเอเชียแปซิฟิกเนี่ยหรือประเทศไทยเอาง่ายๆถ้าประเทศไทยคุม การระบาดของเชื้อไวรัสนะฮะไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนได้ดีขึ้นนะฮะแน่นอนที่สุดเนี่ยภาวะตลาดนะฮะไม่ว่าจะตลาดหุ้นตลาดพันธบัตรตลาดต่างๆมันก็จะดีขึ้นนะฮะวันนี้เนี่ยตลาดหุ้นไทยก็ปรับตัวสูงขึ้นนะฮะมี เอ่อมีข่าวออกมาบอกว่าเดี๋ยวกระโดดข้ามไปเมืองไทยนิดนึง มีข่าวบอกว่า เอ่อเนื่องจากรัฐมนตรีกระทรวงการคลังของไทยออกมาบอกว่าฐานะทางด้านการคลังของไทยยังคงดีอยู่ นะครับแล้วก็บอกว่า ไทยสามารถที่จะเพิ่มเพดานหนี้ได้ถ้าหากว่ามีความจำเป็นนะฮะอันนั้นก็เป็นปัจจัยบวกสำหรับตลาดตลาดหุ้นไทยนะครับเดี๋ยวเราไปดูข่าวทั้งหมดนะฮะตลาดเกิดใหม่นะฮะบอกว่า นะฮะตลาดหุ้นในประเทศเกาหลีใต้นะครับตกลงไปเงินวอนอ่อนค่าลงก่อนหน้าความเป็นไปได้ในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับมีการคาดการณ์กันว่าแบงก์ชาติของประเทศเกาหลีใต้นะฮะจะทำการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับ รู้สึกเป็นวันพรุ่งนี้เนาะซึ่งถ้าเผื่อทำอย่างนั้นก็จะเป็นประเทศแรกนะครับในเอเชียที่ทำการปรับขึ้นอัตรา ดอกเบี้ยนโยบายในช่วงที่เชื้อไวรัสยังระบาดอยู่เนี่ยนะฮะ บอกตลาดหุ้นในเกาหลีใต้นะครับปรับตัวสูงขึ้นเป็นวันที่สามติดต่อกันนะครับเพิ่มขึ้นไป หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับตลาดหุ้นประเทศมาเลเซียปรับตัวเพิ่ม สูงขึ้นเป็นวันที่สี่ติดต่อกันเงินเปโซของฟิลิปปินส์และเงินวอนของเกาหลีใต้นำหน้าการตกลงไปนะครับของสกุลเงินต่างๆในภูมิภาคเอเชียตลาดหุ้นในเกาหลีใต้นะครับตกลงในวันพุธนี้และเงินวอนอ่อนค่าลงไปก่อนหน้าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ถูกคาดการณ์กันอย่างกว้างขวางจากแบงก์ชาติเกาหลีใต้นะครับซึ่งจะทำให้ประเทศเกาหลีใต้เป็นประเทศแรกในทวีปเอเชียที่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายในช่วงของการระบาดของเชื้อไวรัสนี้นะครับ ตลาดหุ้นในไต้หวันนำหน้าการ ตลาดหุ้นในประเทศกลุ่มตลาดเกิดใหม่ในภูมิภาคเอเชียปรับตัวสูงขึ้นจากข่าวในเชิงบวกเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนในประเทศสหรัฐอเมริกาเกี่ยวกันตรงไหนเกี่ยวนะก็ค้าขายกันในขณะที่นักลงทุนมีความมั่นใจน้อยลงไปในเรื่องเกี่ยวกับการที่ประธานเฟดนะครับนายเจอโรมพาเวลจะมีการประกาศเรื่องกรอบเวลาในการลดมาตรการ คิว อี ในระหว่างการกล่าวสุนทรพจน์ที่แจ็คสันโฮลนะครับ นักวิเคราะห์ในแบบสำรวจความเห็นสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับบอกว่าแบงก์ชาติประเทศเกาหลีใต้จะปรับจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายในวันพฤหัสบดีนี้อันนี้เป็นแบบสำรวจความเห็นนะยังไม่แน่ยังไม่แน่นอนนะฮะถึงแม้ว่าประเทศเกาหลีใต้จะยังคงต้องดิ้นรนในการที่จะควบคุมการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนานะครับ ตลาดหุ้นเกาหลีใต้ตกลงไปมากถึง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และเงินวอนนะครับอ่อนค่าลงไป ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วขึ้นจากแบงก์ชาติเกาหลีใต้มากกว่าเฟดนะครับคาดว่าจะส่งแรงสนับสนุนแบบจำกัดให้กับเงินวอนเมื่อมองถึงความเชื่อมโยงที่กำลังอ่อนตัวลงไประหว่างช่องว่างอัตราดอกเบี้ยเงินวอนนะครับกับเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับ เงินวอนของเกาหลีใต้เป็นเงินสกุลที่มีผลงานเลวร้ายที่สุดในภูมิภาคเอเชียในปีนี้ หลังจากที่มันอ่อนค่าลงไปเกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์สหรัฐ ถูกกระทบส่วนใหญ่จากการไหลออกของนักลงทุนต่างชาติ อันนี้มันเป็นทิศทางการไหลแบบที่เราพูดเมื่อกี้เนี่ยเนาะ ก็ มันก็แปลกนะ แต่ว่ามันเหมือนกับไอ้ คิว อี หรือการถมเม็ดเงินเข้าไปในสหรัฐเนี่ย มันพออัดเข้าไปมากๆ มันก็กระชอกออกมาที่อื่นใช่ไหมเสร็จแล้วเนี่ยพอพอเขาจะลดนะ จริงๆการลด คิว อี เนี่ย นะฮะ ไม่ว่าล่าสุดเนี่ย Goldman Sachs บอกอาจจะลดเดือนละ หมื่นห้าพัน ถ้าลดเดือนละ หมื่นห้าพัน ล้านเหรียญเนี่ยนะ ก็ก็ยังต้องใช้เวลาอีกหลายเดือนน่ะนะครับ แล้วไอ้การลดเนี่ยมันไม่ได้ทำให้สภาพคล่องหายไปนะ แต่ว่ามันเพิ่มขึ้นน้อยลงนะครับ แต่อย่างที่ว่ากลไกตลาดนะ ก็เขาเขาคาดการล่วงหน้ากัน เขาทำล่วงหน้ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเผื่อประกาศลดนะก็คือเพิ่มน้อย เพิ่มน้อยนะ ไม่ใช่ถอนนะฮะ เพิ่มน้อยมันก็เลยทำให้กลไกมันมันพลิกกลับ มันก็สภาพคล่องวิ่งกลับเข้าไปสหรัฐนะครับ การไหลเข้าสู่พันธบัตรยังคงมีความสม่ำเสมอและมีความแข็งแกร่งนะครับ ในขณะที่ผลตอบแทนความเสี่ยงของ เค ที บี เอส นี่คือ <coughs> พันธบัตรในสกุลวอนนะนะ ยังคงน่าดึงดูดสำหรับนักลงทุนต่างชาติโดยเฉพาะยิ่งจากทวีปยุโรปและญี่ปุ่น ซึ่งอัตราผลตอบแทนเป็นศูนย์หรือติดลบนะครับ ก็คือ เออ มันก็แปลกนะ อย่างพันธบัตรเยอรมันเนี่ย <laughs> ดอกเบี้ยติดลบ อัตราผลตอบแทนติดลบ คือ คือไปซื้อพันธบัตรเยอรมันแล้วแทนที่จะได้ดอกเบี้ยต้องจ่ายตังค์ให้เขาอะ ทีนี้ <laughs> ทำไมยังมีคนซื้ออยู่นะ เพราะว่า เพราะว่าความน่าเชื่อถือมันสูงมากอะนะ คิดว่าผมยังคิดว่าบอนด์ของเยอรมันเนี่ยน่าจะมีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดในโลกนะ ทีนี้เนี่ยก็แน่นอนเนี่ยคือมันเป็น เอ่อ ยังไงอะ เป็นภาระของคนรวยเนาะ <laughs> มีเงินแล้ว สมมุติว่าไปทิ้งไว้ในที่ที่ไม่ถูก อย่างเช่น ที่ผ่านมาอย่างตอน เอ่อ ประเทศกรีกเนี่ยเกิดวิกฤตหนี้สาธารณะเนี่ยโดน haircut ไปรู้สึก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สมมุติซื้อพันธบัตรกรีกไปร้อยเหรียญเนี่ย นะฮะ เหลือ เจ็ดสิบ เหรียญเนี่ย ดอกเบี้ยเวลาสูงสูงมากๆ สิบเปอร์เซ็นต์ เงี้ย ร้อยหนึ่งได้ดอกเบี้ย สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย เสร็จแล้วพอถูก haircut เนี่ยหายไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ไปซื้อพันธบัตรเยอรมันเนี่ย นะฮะ อาจจะต้องจ่ายดอกเบี้ยให้ ให้รัฐบาลเยอรมัน นะฮะ อาจจะต้องจ่ายดอกเบี้ยก็ ก็ไม่เยอะ ผมคิดว่าอย่างมากมันติดลบก็ไม่เกิน ศูนย์จุดห้า แหละนะฮะ แต่ว่าเงินมันยังอยู่อ่ะนะฮะ อันนั้นก็เป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเขาถึงไปซื้อพันธบัตรที่อัตราดอกเบี้ยติดลบนะครับ ตอนนี้ หมดเวลาในช่วงเบรกแรกนี้นะครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่เบรกสองเรามาคุยกันอีกครั้งหนึ่งสักครู่ครับ
รายการส่องเศรษฐกิจ โดยทีมงานอีโคโนมิกไทย สนับสนุนโดย
Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพเวอร์ชั่นใหม่เข้าใจคุณมากกว่าเดิม King Power เมืองไทยประกันชีวิต กรุงไทยวาร์ปเมื่อโอนเงินจาก Interwallet ทำรายการได้ด้วยตนเองตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พิเศษวันนี้ฟรีค่าธรรมเนียม เมื่อโอนเงิน สี่ สกุลหลัก สหรัฐอเมริกา อังกฤษ ฮ่องกง และสิงคโปร์ รายละเอียดเพิ่มเติมที่กรุงไทย ดอท คอม หรือโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 หนึ่ง
ปีนี้ขอให้ย่าไม่เป็นความดันพ่อยังตับดี แม่ไม่เป็นอัลไซเมอร์ปู่